เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire เนาะคือเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยแบบ รู้ว่าช่วงเนี้ยเขาเพิ่ง re-rank กันมาแล้วพี่ก้าไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีวิธีแบบปั๊ม rank แบบง่ายๆเอาแต้มแบบง่ายๆนะครับผมนะก็เอ้ยเขาทำมันยังไงกันเขาทำไปทำไมก็เลยสงสัยไงก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มาทำให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยมันปั๊มง่ายจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันก่อนอื่นฝากกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยนะครับอ่ะเราเข้ามาอยู่ในเกมเลยนะผมก็ตอนนี้ถ้าเกิดน้องๆได้อยู่ในพวกกลุ่ม Facebook ของอาร์และแบบเกม Free Fire ต่างๆนะผมก็จะมีการโพสต์กันว่าหาคอมครับหาคอมยืนหนึ่งหาคอมยืนหนึ่งครับผมคือแต่ในห้องเนี่ยเขาจะเอาคอมมายืนหนึ่งคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ห้องนั้นเนี่ยมันเจอบอทและคนน้อยนั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือประมาณ 3-2 คนนะครับผมหลายๆคนก็เลยทำแบบนี้กันนะครับผมเอาบอทมายืนแล้วไปยิงบอทเพื่อปั๊ม rank ให้มันง่ายขึ้นดีกว่าการไปกดเจอคนตึงๆนะครับผมทุกคนนะแต่มันมีข้อดีและก็ข้อเสียนะข้อเสียคือฝีมือเราไม่พัฒนาฝีมือเราเป็นเหมือนเดิมแต่ rank เนี่ยไปไวแน่นอนนะครับผมทุกคนแล้วก็ข้อดีเอ้ยอันนั้นคือข้อเสียเนาะที่ว่าแบบว่าฝีมือไม่พัฒนาแล้วข้อดีแต่ว่า rank เรามันไปเร็วผมทุกคนนะพี่ก้าเขาเอ้ยเราก็ไม่เคยคิดนะจุดนี้นะว่าเอาคอมมายืนแล้วก็แบบรีบปั๊มขึ้นไปผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าลองแบบให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยมันจะหาห้องเนี่ยมันเจอง่ายไหมแล้วมันแบบจะได้รอบนึงเนี่ยกี่แต้มนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ rank Platinum นะครับผมด้วยนะ Platinum IV นั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลองดูกันเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่ะเราคอมมายืนนี่คือคอมเรานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราน้องอีกคนมาลองเล่นแบบดูโอก็ได้ผมทุกคนครับ ฮัลโหลพี่เฉาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคือเนื่องจากว่าคลิปนี้เรามาถ่ายน้องๆดูว่าเฮ้ยการเอาคอมมายืนเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนเขาทำกันเว้ยแบบเอาคอมมายืนหนึ่งคนแล้วก็เอาเพื่อนมาเล่นกันแล้วก็สุ่มไปเจอบอทเพื่อปั๊ม rank ให้มันเร็วขึ้นให้มันง่ายขึ้นแล้วการแบบยิงบอทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรากดคอมคนเดียวโซโล่เนี่ยมันจะง่ายกว่านะมันเจอบอทแบบบอทไก่เลยอะแต่พอเรามาแบบว่าเริ่มเป็นทีมหรือว่าเป็นดูโอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบอทมันจะตึงขึ้นมานิดนึงนะครับผมทุกคนจะไม่ค่อยยืนนิ่งๆเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปดูพี่เฉาจัดซกสกง skill มาเลยลูกคือหลายๆคนไม่รู้นะไอ้นกเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะครับผมนะมันไม่ใช่ว่าล่อนเร็วแล้วนะครับผมมันปิดใช้งานการเล็งศัตรูอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมได้แค่เราคนเดียวแล้วนะดังนั้นนกไม่จำเป็นเลยนะพี่เฉา
เอาเหรอ
ใช่ลองดู skill ดิมันเปลี่ยนชื่อแล้วนะนี่บางคนไม่รู้นะเนี่ยเอาจริงอ่ะพี่ที่พี่เคยบอกเฉาว่าเอ้ยทำไมนกไม่ทำงานวะเฉาอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับมันเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละ
แต่วันนั้นผมเห็นมันเรืองแสงไงผมก็นึกว่ายังทำงานอยู่
เรื่องแสงมันเห็นแค่ของเราคนเดียวแล้วมันเปลี่ยน skill เป็นเวลาเราโดดลงมาเนี่ยมันจะไม่ล็อกเป้าเว้ยไปเดี๋ยวเราลองเลยผมทุกคนนะนี่เอาคอมมากดนะครับผมทุกคนอุ้ยเจอห้องเร็วนะผมทุกคนประมาณ30วินะครับผมเจอห้องแล้วเนี่ยนะในห้องจะมีแค่30คนนะผมและจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งมันทำให้การปั๊ม rank เนี่ยง่ายกว่าการที่เราเอามือถือมากดด้วยกันนะ เดี๋ยวเราพามาดูเลยพี่เฉาว่าบอทที่เราเจอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งมันจะง่ายจริงหรือเปล่าในการขึ้นไป heroic นะเพราะผมเห็นหลายๆคนเนี่ยรับจ้างปั๊ม rank ใช้วิธีนี้กันเยอะมากนะครับผมเพื่อนๆ
ถ้าบอทยังยิงทะลุอยู่ไหมพี่
บอทยังยิงทะลุไหมพี่ว่าถ้าแต้มสูงๆเนี่ยน่าจะยังยิงทะลุนะแต่แบบถ้าแต้มไม่สูงแบบมันช่วงแรกเนี่ยช่วงที่เขา re-rank มาเนี่ยมันก็คือเก็บง่ายอยู่อะช่วงเนี้ย มาแล้วครับผมทุกคน32คนน่ะพี่อยากรู้ว่าเราเล่นแบบได้แชมป์นะเฉาอยากรู้ว่าได้ที่หนึ่งเนี่ยมันจะบวกเท่าไหร่วะ ตั้งแต่ re-rank มาเฉาเล่นบ้างยังเนี่ย
ก็เล่นใน stream พี่
แค่นั้นเลย
เอ้ย ใช่ใช่พี่
ไอตอนนั้น re-rank แล้วเหรอตอนนั้นยัง
รีแรงยังเลย
เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะผมทุกคนการที่มีคอมเนี่ย แต่ถ้าเกิดปั๊ม rank เนี่ยผมว่าไม่ง่ายจริงว่ะผมก็ลืมคิดนะผมเพิ่งมาคิดออก ก็งงตั้งนานในกลุ่มมันโพสอะไรกันว่าหาคอมหาคอมมันเอาคอมไปทำไมวะก็สงสัยไงที่แท้มาเอามาปั๊ม rank กันนี่เองผมทุกคนเนี่ยฟาร์มก่อนชิวๆเลยผมทุกคนไม่ต้องรีบร้อนเลย เอ้ยจะให้พี่จับสไนอีกแล้วหรือไม่ดีมั้งพี่ว่าน่ะสงสารเด็กที่มันโดนเถอะมันเป็นแค่บอทเองนะ แต่ไม่รู้ว่าบอทมันกี่คนนะหรือเจอคนจริงๆบ้างหรือเปล่านะประเด็นอะ
ปกติเวลาเจอบอทส่วนมากมันจะเสียชีวิตเขาน่าจะปรับมาใหม่แล้วบางที
ไม่ชัวร์เหมือนกันนะต้องลองดูเนี่ยพี่เลยมารีวิวแบบให้คนดูก็ได้ดูเลยว่าเอ้ยแบบวิธีมันง่ายจริงหรือเปล่านะผมไม่ใช่สักพักมีแต่โพสหาคอมหาคอมหาคอมกันเต็มนะ ไอตอนเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบถ้าเป็นคอมนี่คือแบบไม่ได้เล่นด้วยนะเขาไม่ให้เล่นนะไอ้พวกเล่นคอมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้โพสหากันใหญ่นี่หาคอมครับผมและเทียมเด่นเขามีรับจ้างยืนคอมกันด้วยนะครับผมทุกคนผมบอกเลยนะอันนี้แบบไปดูเราเองนะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับผมแต่มันมีจริงนะเว้ยผมทุกคนนะชั่วโมงละ30บ้างอะไรเงี้ยโอ้โห เพื่อแรงอะเนาะ
คือถ้าเมื่อก่อนคอม มีคอมแล้วแบบมันบวกน้อยอะพี่แล้วถ้า damage อะไรไม่ถึงก็ไม่บวกอีก
พี่ก็ไม่รู้ว่า
คือได้ที่หนึ่งก็ลบอยู่ดีอะ
พี่ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้คือเห็นเขาโพสต์หากันเนี่ยแล้วเขาแบบเขาเอาไปปั๊มกันนะพี่ก็เลยแบบมาลองเล่นดูดีกว่าพาเฉาไปเลยลองแบบ2คนเนี่ยมันรู้แล้วรู้รอดไปเราไปเล่นยิงดีกว่าไปหา damage สักหน่อย เข้าวงเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมหน้าเข้าวงแล้วครับ25คน
อะไร
จัดไปเปิดตาล่าล่าบอท โคตรตึงโคตรอันตรายเลยที่เราเนี่ย มันอาจจะมีคนบ้างแหละผสมมาเล็กน้อยอ่ะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเพราะดูจากชุดหน้าล็อบบี้เมื่อกี้นี่โหอุ้ยอยู่ไกลว่ะ อันนั้นมันก็อาจจะมาปั๊มเหมือนเราหรือเปล่านะเราไปล่ามันน่ะเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายพี่มีตัวนึงพี่ขอยิงตัวซ้ายก่อนกำลังเดินมาโง่ๆเลยเมื่อกี้
ได้ได้ครับ
นี่น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งบอทปะเนี่ย ไม่รู้แหละยิงก่อนแล้วผมซัดก่อนแล้วเห็นปุ๊บ น็อกดาวอยู่ ซัดเลยซัดเลยซัดเลย
โอเค
ช่วยกันซัดเลยอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เล่นในมือถือเนี่ยมันจะบวกเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าเองกับพี่แรงเท่ากันใช่ปะอันนี้คือเกมได้ของวันเลยด้วยใช่ปะ
ใช่ครับพี่คือรีมาน่าจะอยู่ประมาณแรงแพทเท่ากันดิ
โอเค โอเคไม่
ในโดนมีสองคนพี่เมื่อกี้
โอเค แล้วละ
ตัวเนี้ยพี่มีตัวหนึ่ง
น็อก
Double kill.
เอาเลยเลยเลยเอาเลยเลยยิงเลยน้องพี่ยิงเลย
ในบ้านพี่วิ่งออกมาแล้ว
พี่มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น
เอ้ยตังไอวอลไม่ใช่บอทนะพี่ตัวเนี้ย
ไม่ใช่บอทโอเค
มีสกิปด้วย
อ่ะดีมี skin ด้วยเหรอไอ้หนุ่ม เฮ้ยแล้ววิ่ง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 ไปด้านหลังวิ่งไปด้านหลัง น็อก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 เอ้ยมันยังน็อกอีกอ่ะ
ตัวตัวเนี้ยคนนะพี่
โอเค เข้าใจแล้วว่าเป็นคน มันน็อกนะมันน่าชุบตัวเองอ่ะมีเข็มชุบอ่ะ ตายวะสวยสวยสวย
ตายตายพี่
ไปดีกว่าอยู่บ่ได้ ในตู้ม่วงมีเครื่องดีดด้วยอ่ะ13คนเหมือนเราต้องได้ kill เยอะๆด้วยปะเจอบอทเนี่ยดูทรงอ่ะ damage กับ kill เยอะๆโอ้โหแล้วเราได้มาแค่นี้เองนะประเด็นอ่ะได้มาเท่าไหร่เนี่ย2คนเนี่ยรวมกันเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเล่น sniper เนี่ยในการเล่นกับบอทเนี่ยน่าจะดีนะครับพวกเล่นในคอมอ่ะเพราะ damage ยิงหัวมันขึ้นค่อนข้างจะรุนแรงมากๆ
ถ้าคิวน้อยก็ไม่เป็นไรพี่แต่ damage ต้องแบบเยอะๆไว้ก่อนอะ
ใช่ใช่แบบ damage ยิงหัวไงนัดละ800อย่างเงี้ย ยิงเข้าไปอ่ะแต่มันง่ายกว่าการเล่นแบบไอ้ rank 50คนนะเอาจริงๆในความคิดพี่อ่ะเพราะแบบแค่เริ่มมาคนมันก็จะหมดเมืองแล้วอ่ะมันดีตรงที่ว่าต้นเกมแบบผมดูนะเรามีที่ฟาร์มเนี่ยได้ง่ายกว่านะผมนะแล้วก็ ช่วงต้นเกมมันแทบไม่ปะทะกันนะพอผ่านไปกลางเกมแล้วคนก็จะเหลือเท่าห้องใหญ่นะห้องใหญ่อะต้นเกมคนมันเยอะแล้วมันแย่งกันลงแล้วมันก็เลยแบบทับกันสักพักนึงคนก็หายไปก็เหลือ20กว่าคนเท่าๆกันอะในความคิดผมอะ แต่อันนี้มันดีกว่าตรงที่ว่ามีที่ฟาร์มครับคนน้อยต้นเกม
เปิดได้พี่
เอ้ยเอาว่ะ ด้านหน้าเรานี่ว่ะ ทำไมกูไม่เห็นมันวะ มาแล้ว บอทชัวร์ ชาวเอ้ยเปิดตาล่าโดนบอทดีจริง
เปิดได้ทีเดียวเดอะตาร่า
เชี่ยมันจะเลยไปเฉา เอ้ยไม่เลยไม่เลยได้อยู่ได้อยู่ ซ้ำหมด
Quadra kill.
ซ้ำหมดไม่สนลูกใครครับเอา damage ก่อนฮะจังหวะนี้ฮะเนี่ยมันง่ายจริงนะเว้ยปั๊มเนี่ยถ้าเกิดแบบคนอยากเอา rank จริงๆนะไอ้ตีคุงเองมาเอา kill พี่หมดหรือวะเดี๋ยวเองได้เจอพี่ท้ายเกมแน่น้อง ปั๊มเหรอเองมาปั๊มเหมือนกันใช่ไหมยอมรับมา เฮ้ยพี่ตัวมาพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ตู้ม่วงเปิดไม่ได้
นี่ไงตีคุงแน่นอน
โคโน่ใช่ไหมพี่ผมยิงได้นะ
ใช่ใช่ คนโน้ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
น็อกน็อกวิธีคุ้ง
นั่นแหละเพื่อนมันอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยตีคุงไหมล่ะตีคุงไหมล่ะเรียบร้อยดิตีคุงเฮ้ยเหลือคนเดียวไอ้เฉาโหตัวเดียวบอทปะเนี่ยไอ้ตีคุงตายแล้วใช่ไหมไอ้ตัวตึงๆอ่ะ
ตายตายพี่ ใช่พี่ตายแล้ว
โดนเจาะเข้าไปน่าจะจ่อยเลยแหละดูทรงเอ้ยข้างหลังข้างหลังเลยแล้ว เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเฮ้ยของเฉาบวกเท่าไหร่เฉาดูไว้ด้วยนะ
ได้ครับพี่
จัดไป
ให้แคปไหมพี่
ไม่ต้องแคบหรอกแค่บอกมาก็พอนี่แพลตินัมนะครับผมของเรา ขึ้น diamond เลย
บวก67พี่
60ของพี่บวก71อ่ะ
พี่ยิงเยอะไงพี่
เฮ้ย
damage พี่เยอะกว่าผม
อ๋อเออเฮ้ยมันก็เยอะนะ70กว่ามันเป็นไอเกมแรกด้วยเกมแรกมันบวกอะไรนะ20ปะปกติเกมแรกของวันเนี่ยมันจะบวกเท่าไหร่นะพี่เฉาถ้าจำไม่ผิดมันจะบวกเพิ่มมา20ปะ
ใช่พี่
อ๋อก็เท่าว่าเมื่อกี้พี่ได้71ใช่ไหมก็จริงๆมันน่าจะได้ประมาณที่51ถูกปะเฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะแล้วเล่นแบบมันก็เล่นง่ายไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ด้วยอะผมดูสำหรับคนที่อยากจะปั๊มแรงนะอันนี้คือเป็นวิธีปั๊มแรงที่หลายๆคนเขาใช้กันตอนนี้นะครับผมในกลุ่มนะเขาโพสต์หาคอมกันนะครับผมแต่พี่ก้าก็ไม่ได้แนะนำอะไรนะแค่มาลองให้ทุกคนดูนะครับผมเผื่อน้องๆอยากจะไปทำนะครับผมซึ่งมันไม่ได้ผิดกฎเกมนะครับผมเพราะว่าระบบเกมมันปรับมาเป็นแบบนี้นะให้คอมเจอแค่นี้นะผมเจอบอทนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้คอมไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่คนไม่ค่อยให้ค่าคอมนะเพราะว่ารู้สึกก็แบบใครเล่นคอมนี่คือโดนเตะออกตลอดผมดูนะโอเคนี่พี่ก้าก็มาแชร์
เดี๋ยวผม
trick ให้นะผมสำหรับคนที่อยากปั๊ม rank ขึ้นไวๆง่ายๆนะครับผมทุกคนก็เห็นไหมพี่ก้าขึ้นแล้วตอนนี้ diamond แล้วนะครับผมทุกคนวันนี้พี่ก้าพี่เฉาต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับผมดูนะวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เฉาบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม